วัสดีจ้า มาลงมา มาพี่น้อง สวัสดีครับ ถึงเวลาพอเฮ็ดคลิปอยู่แต่อยากกินข้าวอยากกินข้าว ซื้อใส่ขอบปิ้งหมูปิ้งซีนปิ้งหยังโอ้ย ปิ้งปลาแทนที่สิมัก บ่สนเอาแต่ว่า ที่น้องคุณหมอมันก็บอกว่าถึงเขากินมันก็ดีหรอกอย่างน้อยก็ดีเขาไม่ได้กินหยังใครก็มีประโยชน์เอาดูเอา เขานี่ก็นึ่งใหม่ๆเลยเด้พี่น้อง มีพี่น้องเพิ่นว่าเขาก็บ่นึ่งว่าซั่น <laughs> โอ้ยมันอึดแนวเว้าให้ข่อยเนาะ บอกไปว่ามาว่าเขาบ่นึ่งให้กินข้าวแข็ง ว่าลูกกินข้าวเย็นคู่มื้อว่าซั่น โอ้ อันนี้ก็น้ำหัวก็อาบเด้นี่ผมก็เลยบ่มัดให้เขา อาบน้ำสาหัวให้อย่างดี ขอแต่กินพี่น้องเลย เขากินในก็นี่ก็มีคำท้องเขาก็มีแห้งเขานะลูกเนาะ โอ้เสียงลมพี่น้อง แต่ยังบอกคอยบอกให้แล้วว่าแม่นเอาพิซซ่ามาวางข้างหน้าก็บ่กิน เดี๋ยวนี้ไก่ก็บ่กินเดี๋ยวนี้แต่กี้กินหนังไก่บัดนี้บ่กินเลยบัดนี้ ใครสิลองไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอันที่เป็นเกาเหลาเป็นน้ำเยอะๆมาที่กินบ่มื้อ แม่เพิ่นว่าลองเบิ่งเส้นๆเด้อว่าซั่น ว่ามาม่าบ่ให้กินเด้ พี่น้องว่าโดนๆกิน เขาก็เลยเอาออกไปเลย กินไข่ยังดีกว่ากินมาม่าแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ว่าดอกมาม่ามันก็มีผลดีอยู่กรุงเทพกรุงไทยเฮาก็กินได้เนาะผู้ใหญ่เนาะแต่เด็กน้อย ก็เลยเห็นอาทิตย์หนึงกิน2เที่ยเที่ยหนึงพอ ยามเขาอยากเนี่ยเขาถามเอง มาหน้าน่ะพอกำลังเฮ็ดคลิปอยู่กินข้าวกินไข่โลด โอ้ย ผมเพิ่นนี่กำลังงาม พี่น้องว่าให้กินเองได้บ่กินเองกินเป็น แต่3 ชั่วโมงอะพี่น้อง อันนี้เขาก็อยากถ่ายคลิปให้พี่น้องเห็นว่านางได้กินข้าวบ่แต่ละมื้อความหมายของข่อยถ้าข่อยบ่ถ่ายก็ว่าลูกบ่ได้กินข้าวกินน้ำนั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง มีความสุขกินข้าวพี่น้อง ผมน่ะ ลูกขึ้นเลย ขาไม่ต้องเอาขึ้นมา
ไข่
ไข่ นี่หลามักลูก
เอา
<laughs> เบอร์มีดูดนิ้วด้วย จะค้ำหรอพี่น้องวะ นั่งลง ปากก็ยังแหลงยินไม่หรอก อ่ะ คำสุดท้ายลูกคำสุดท้าย เก่งมากเลย พ่อผีบ้าลืมกดกล้องลูกกินตั้งหลายคำเลยลืมกดกล้องอีกแล้วพี่น้อง ข้าแต่เบิ้งอันนั้นเบิ้งอันนี้ลืมกดกล้องให้เปิ้น เปิ้นบายบายแล้วบายบายอีกบอกมันสิเฮ็ดบ่บู้ในศูนย์แล้ว มา เอานั่งลงลูกเอาคำสุดท้าย เก้าอี้เลื่อนเก้าอี้เลื่อนเอาโอเคโอเค เอาคำสุดท้าย บายบายพี่น้องครับบายบายลูก กี่มันเอ็ดแล้วเนี่ย บายบายพี่น้องก่อนเร็ว บายบายส่งจุบ บายบาย เอ็ดแล้วเมื่อกี้พอไปได้กดกล่องมันศูนย์ เอาเพิ่นกินเล่นนี่พี่น้อง แล้วเพิ่นก็กินเล่นเนี่ยมันจะเขาว่าเอาแล้ว โอเคพี่น้อง หลังจากกินข้าวมาแล้ว พ่อกับลูกก็จะมาเดินเล่น ทุ่งนา มาหาเบิ้งผักกระแยงพี่น้อง ที่ไปอ้อมกบมาแรง อยู่ใกล้บ้านนี่นะห่างประมาณ 2-3 โล วันลูกไป ลูกเว้ย อยู่บ้านข่อยก็อุดมสมบูรณ์ที่กันเด้อเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวลูกก่อน มีว่าผักกระแยงพี่น้องเอ้ย มีอยู่เด้อพี่น้อง เห็นป่ะ ผักกระแยงพี่น้อง เดี๋ยวพ่อลงไปดูก่อน นี่ผักกระแยงพี่น้องเห็นป่ะมีอยู่เด้อพี่น้อง น้องไม่หอมขนาดเลย บรรยากาศดีมากพี่น้องครับ มาถ่ายพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศใกล้บ้านข่อยนี่แหละ ตะกี้ก็มากับน้องมนต์กับลินลี่ วันนี้ก็เลยคิดพ้อก็เลยมากับน้องมานา รถบ่ค่อยหลายนำแหมพี่น้อง สุดยอด เด้อพี่น้องเด้อ ข่อยมาหาผักกะแยงใส่อ่อมกบข่อยมื้อแลง อยู่แถวเฮือนข่อยก็บ่ได้อึด มันอุดมสมบูรณ์คือกันเด้พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ นี่ก็แม่นเด้พี่น้องเอ้ย หอมไหมงั้น หาก่อนเด้อพี่น้อง หาผักกะแยงก่อน บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮา หน้าเพิ่นนอนอยู่ที่รถ ติดหนทางเลยเด้ มีอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ได้งามคืออย่างอยู่ลาวนะ แต่มันก็พอหาได้อยู่ เห็นบ่ได้เบิ่งดีๆ มีอยู่นะ บ่หลายคือบ่าวเพชรว่า พอได้ถืกกินมัน งามเลย พี่น้องเห็นบ่ ผักกะแยงนาของจริง ล้างน้ำพร้อม มันก็ได้แล้วพี่น้อง ต่างพาพี่น้องมาเล่นนี่ละ เบิ่งวิวทิวทัศน์ในทางพุ้นกับภูเขา พุ้นเป็นทะเลหมอกแล้วทางพุ้น สุดยอดว่ะพี่น้อง ครับ ลูกข่อยซุมื้อฮู้เด้ บ่ลงมาเพิ่นก็ถ่ายอยู่รถ โอ้ย หอมไหมพี่น้อง เบิ่ง เขาเจ้าเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียง คักเนาะ ปลูกต้นม่วงต้นหยัง ผักกระถินหมู่นี้บ่ได้อึด นั่นก็ห้องน้ำเพิ่น คัก ไปพี่น้องเอา อันนี้หาอีหลีกับพ่อได้ใส่ย้อนอีหลีเด้อนี่ แต่ว่าข่อยก็ต่างมาชมวิวทิวทัศน์ให้พี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ โอ้ย ซ้ำนี่ก็หอมแล้ว ผักกะแยงนาของแท้มันหอมคัก เอาไป ทิ่มใส่ดินเฮียนข่อยก็เป็นขืนเลยได้อนี่ ไปได้พี่น้อง สุดยอดเมียนตอนนี้เฮา <laughs> สุดยอด อะไร <laughs> มีความสุขนะเจ้านะ อย่าไปดึงของพ่อ เกินพี่น้อง โอเคพี่น้องบรรยากาศก็สุดยอดอีหลี ก่อยก็ต่างมาย่างดินมันสูดอากาศแล้วอยู่เฮียนแล้วเขาก็เซ็ง พาพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งตรงไรตรงหน้าเบิ่งดวงตะวัน โอเคครับ